สังคมไทยที่ว่า โลกเรามันอาจจะเป็นแบบนั้นก็จริงแต่ดิวเชื่อว่าบ้านเมืองก็มีกฎหมายเนาะแล้วก็มีขื่อมีแปรแล้วในเวลานี้มันก็มีโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วมันก็มีอะไรแล้วก็ ใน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 ตอนเนี้ยที่เราใช้ชีวิตอยู่เราก็เชื่อในเรื่อง เวรกรรมอะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วก็หวังว่าสิ่งที่เราทำถ้า มันเป็นสิ่งที่ดี และก็สามารถช่วยสังคมได้บ้าง ก็ขอให้มีสิ่งดีๆย้อนกลับมาในชีวิตเราละกัน
อืมแต่คนมองถึงเรื่องความกล้าดิวความกล้าของดิวที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้
เราได้มีการปรึกษากับสามีเราไหม
<coughs> ไม่ได้มีเลยค่ะ
เออเออ
ไม่ได้ปรึกษาเลยค่ะ
แต่ว่าพอเราพูดออกไปแล้วมันก็กระทบทั้งธุรกิจสามีเราคนไปเปิดว่าเปิดตรงนี้มันสูญเสียความเป็นส่วนตัวเยอะไหม
อ๋อไม่ค่ะไม่ได้กระทบไม่ได้กระทบในส่วนของธุรกิจของสามีเลยนะคะต้องส่วนส่วนในส่วนของของเซฟเนี่ยต้องชี้แจงผ่านตรงนี้ได้เลยว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยในส่วนธุรกิจของเขาเพราะเขาไม่ได้ทำธุรกิจอะไรที่ไม่ดีแล้วก็แล้วก็เขาไม่ได้ทำอะไรที่มันจะสามารถกระทบกับเขาได้ถามว่าถามว่ามันอาจจะมี feedback บาง feedback มาบ้างแต่ ดิวมั่นใจว่าในในครอบครัวของเราอะค่ะเราเรารู้กันอยู่แล้วว่าเราเป็นยังไงแล้วก็ เราใช้ชีวิตอยู่บนความเป็นจริงอะเนาะใช่
แล้วอย่างของดิวเองนะคะร้านร้านเสริมสวยเองเป็นยังไงบ้างครับผม
ที่มีคนไป
อืมในส่วนร้านเสริมสวยใช่ไหมคะก็ก็ตามที่ทุกคนเข้าใจนั่นแหละว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่อย่างที่ดิวบอกอะค่ะว่าแบบบางเหตุการณ์มันอาจจะเกิดขึ้นแต่บนบนบนเราในยุคปัจจุบันนี้อะค่ะบ้านเมืองเราก็ค่อนข้างมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้เราสามารถปกป้องตัวเองได้อะเนาะมันก็เป็นไปในตามรูปแบบของมันแต่ถามว่าตอนนี้ถ้าถามถึงผลกระทบกับร้านเสริมสวยไหมบอกได้เลยว่าไม่มีไม่มีผลกระทบอะไรเลยต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนที่น่ารัก <coughs> กับเราทุกคนมากๆยอดก็คือดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำแล้วก็น่ารักทุกคนก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระหว่างที่เราออกมาพูดมีมีอีกฝ่ายข้ามเข้ามาคุกคามไหมว่าให้เราหยุดพูดหรือว่าอะไรมันมีไหม
ไม่สามารถตอบได้เลยเรื่องนี้
เรื่องของการข่มขู่ก็ ไม่มีใช่ไหมครับดิว
เรื่องของการข่มขู่ไม่มีหรอกค่ะไม่มีหรอกค่ะเพราะว่าเพราะว่ามันก็เนาะคือคือเราก็ ก็เป็นตามไหนตามนั้นเนี่ยมันก็มีกระบวนการแล้วมันก็มี <coughs> step ของมันในการที่มันจะเป็นอยู่แล้วพอตอนนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของทางตำรวจที่เขาจะต้อง handle เรื่องนี้แล้วมันก็คือให้ตำรวจทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวเราประชาชนคนไทยทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เชื่อยังต้องเชื่อในความยุติธรรมอยู่เพราะเราก็ยังอยู่ในประเทศประเทศนี้เราก็หวังให้มันออกมาให้ดีที่สุด แล้วดิวก็ต้องขอบคุณทางทางทุกๆคนไม่ว่าจะเป็น พี่ตุ้ม ผบตรพี่ต่อศักดิ์หรือใครก็ตามที่ที่มีส่วนร่วมแล้วก็ช่วยผลักดันให้สิ่งที่ดิวพูดออกมามันมันไปในทิศทางที่ถูกต้องมันก็เลย ก็พูดกันตรงๆอ่ะมันก็สร้างความหวังให้กับคนที่อยากให้ทุกอย่างมันอยู่ถูกที่ถูกทางมันก็เป็นแบบนั้นนะคะมันไม่ได้แบบเกิดพูดไปแล้วมันหมดกำลังใจอ่ะนึกออกไหม
แต่ตอนนี้ชีวิตของดิวเองคือหลักๆคือจะอยู่ที่ไต้หวันเป็นหลักเลย
ชีวิตของดิวก็ดิวยังทำงานอยู่ค่ะแล้วก็ ก็ไม่ได้หลักๆอยู่ไต้หวันหรอกไปไปมามาใช่ปกติ
ดิวในแง่ของเรื่องคดีที่ทำลายร่างกายเราอะเราได้คุยกับทนายมาว่ามันจะเอาผิดได้มากน้อยแค่ไหนในส่วนนั้น
ยังไม่หมดอายุความค่ะคือถ้าหมายความว่าถ้าเราจะเอาผิดมันยังมีเวลาอยู่เรายังทำได้แต่ถามว่าถามว่าใน
ณวันนี้
นะคะ
ความรู้สึกณวันนี้เราจะเอาผิดแค่ไหน
คือในในส่วนตรงนั้นน่ะเราก็เลยอยากพูดตรงๆอยากตอบให้มันถูกต้องให้มันทุกอย่างในวันที่ดิวมีทนายอยู่ข้างตัวแล้วก็อะไรที่มันถูกต้องไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอืม
โอเคค่ะ
ใช่รายละเอียดอื่นๆของคดีก็ไปถามพี่ตุ้มได้เลยไปถามตำรวจได้เลยเพราะว่าดิวตอบมั่วๆแล้วเดี๋ยวโดน
อ่า อ่ะดิวพูดถึงแฟนๆหน่อยละกันค่ะหลายคนให้กำลังใจดิวหลายคนเป็นห่วงค่ะดิว
ก็ขอบคุณดิวต้องขอบคุณสำหรับกำลังใจอะ
อะดิวขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งก่อนก่อนหน้านี้ที่เราออกมาแฉคนก็ขุดเอาคลิปเก่าๆที่เราเคยให้
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก
เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง หกหก ได้ที่ Dailynews Online